เป็นไม้ประดู่กำคอเรียบๆนะครับตัวรางก็เป็นไม้ประดู่เหมือนกัน เหลือปลายอยู่ที่สามสิบห้าเซนนะครับ ลูกจะได้ไม่แกว่ง ตัวปีกเป็นอลูมิเนียมนะครับหนาหกมิล กว้างก็คือ อยู่ที่สี่สิบเซนนะครับ มีลอกมีสาย พี อี ให้ ตัวน็อตยึดนะครับผมใช้น็อตยึดสี่ตัวนะครับแล้วก็มีตัวครอบข้าง กันปีกมันคอต่างๆก็สวยงามดี มียางให้สองชุดนะครับมีลูกดอกให้สองพร้อมยิงเลยนะอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ คุณพี่ก็ต้องเลือกก่อนว่าจะเอากำคอเรียบๆแบบนี้นะครับไม้ประดู่ มีตัวแผ่นวางเลเซอร์ให้นะครับด้านบนเป็นแบบนี้นะครับทันสมัยดีแล้วก็ ที่สำคัญผมโปรนะครับน่าจะอยู่ในช่วงวันสองวันนี้พี่แถมเลเซอร์ตัวนี้ให้ฟรีหนึ่งชิ้น นะเอาไว้ยิงปลากลางคืนเอาไว้ ยิงหนูแรงต่างก็สะดวกดี ตัวนี้โปร หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาเป็นยิงหนูเพิ่มเติมก็ก็บวกเข้าไปอีกสองร้อยนะครับให้เราเปลี่ยนปีกเอาปีกตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่ปีกเล็กแทนนะครับพี่นะฮะตัวปีกเล็ก ก็เอาไว้ยิงหนูเอ่อเอาไว้ยิงหนูนะครับแล้วก็มีลูกดอกยิงหนูยาวๆหน่อย ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับตัวกำคอล่องนิ้วนะฮะ เป็นไม้ประดู่ ถ้าเราจะเอาตัวเรียบๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ทรงเรียบๆอันนี้ก็จะเป็นตัวแบบกำคอล่องนิ้ว ถ้าจะใส่สาย มีสายอ่อนให้ด้วยนะครับตัวเลเซอร์ให้เราสลับเอานะครับ เปิดปิดตรงท้ายก็ได้หรือว่าจะใช้สายกดแบบนี้ก็ดีนะครับ อันนี้มันจะสะดวกเวลากดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะ จะลองดูข้างล่างเห็นไหมมันจะติดกดปุ๊บแล้วก็ค่อยยิงอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับราคาเดียวกัน นะครับ โปรหนึ่งพันเจ็ดร้อย มีเลเซอร์ให้ด้วยนะครับมียางสองมีลูกเอ่อดอกสองนะครับเหลือปลายก็ก็ถือว่าเรียวดียาวดี ตัวนี้เป็นตัวปืนยิงปลาเริ่มต้นที่พันเจ็ดร้อยถ้าเกิดเราจะเอายิงหนูเพิ่มเติมก็คือบวกเข้าไปสองร้อยก็จะเป็นพันเก้านะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับอันนี้ก็ กำคอเรียบๆผมก็มีไม้มะเกลือนะครับราคาเดียวกัน ต่างก็ต่างก็คือเรื่องไม้อย่างเดียวนะครับกำลังประกอบกำลังทำนะครับตัวปืนยิงปลานะครับ เนี่ยด้านนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะ ตัวชุดเดียวกันเหมือนกัน นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมแถมเลเซอร์ให้ฟรีนะครับพี่ ตัวเลเซอร์มันจะมีตัวสายเป็นสายอ่อนแบบนี้นะครับให้เราต่อประมาณนี้นะครับเวลาเอามือซ้ายจับเวลากดที่กระโจมมือเวลาเราจะยิงเรากดกดมันก็จะติดเดี๋ยวเป็นอย่างนี้นะครับพี่นะครับเดี๋ยวผมกดมันก็จะติด หรือว่าเราจะต่อตรงนะครับใช้ตัวมันจะมีตัวสวิตช์ให้ต่อธรรมดาเดี๋ยวผมพาไปดูให้นะครับประมาณนี้ อันนี้เลเซอร์แถมให้นะครับมีเปิดปิดตรงท้ายนี่ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้สายอ่อนนะครับใช้ถ่านธรรมดาถ่านหาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับ ตัวปืนนะครับผมโมให้ใหม่หมดก่อนที่จะส่งนะครับตัวนี้มันเป็นตัวรุ่นใหม่คุณพี่ลองไปดูนะครับ ตัวเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะเนี่ย เห็นไหมตัวตัวง่ามมันยังจะ ยังคลอนอยู่ความแม่นมันก็ก็จะโดยปกติก็จะเท่านี้นะครับ ตัวรุ่นใหม่ผมจะโมให้ใหม่หมดเลยพี่นะครับประมาณนี้เห็นไหมฮะ แล้วมันจะไม่ดังไม่ไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่ ไม่เออไม่เป็นเหมือนเดิมตัวนี้มันจะรูดแล้วเงียบด้วยนะครับ แล้วก็ไม่คลอนสรุปผมโมให้ใหม่ให้หมดแล้วก็จะทำ safe กันลั่นนะครับ ถ้าคุณพี่จะไปทำเองเลงต่างนะไปดูที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ตัวนี้ผมทำมาใหม่หมด นะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อ สิ่งที่คุณพี่จะได้นะคุณพี่ก็ต้องเลือกพันท้ายก่อนเอาตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเลเซอร์ก็ติดตั้งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวติดตั้งประมาณนี้ แล้วก็ได้ลูกกระสุนหนึ่งกล่องได้ยางเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับเออไปดูเรื่องราคาไปนะครับ <coughs> ผมมีเป็นตัวไม้สักนะครับ มีตัวกำคอล่องนิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะครับ ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุดนะครับ ไกอลูมิเนียมนะครับ ไม่ได้ทำแล้วนะ ปัจจุบันทำตัวไกสแตนเลส ช่วงชัก เจ็ดสิบห้า เซนยาวโดยรวมอยู่ที่เมตรสิบห้านะครับ ยางให้สองชุดง่ามทำ safe กันลั่นมียางปิดด้านหน้าเวลาเหยียบดินมันจะมันจะไม่จมพี่ อันนี้เป็นไม้สักนะครับ เสร็จแล้วตัวถัดมานะครับ ก็เป็นไม้สักแต่ว่ามันจะเป็นตัวกำคอเรียบๆทรงนี้ <coughs> คุณพี่ก็ดูก่อนว่าชอบตัวไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆมีตัว เอ่อเป็นไม้ขี้เหล็ก มันจะดำๆลายๆนะครับ เนื้อก็จะแข็งกว่านะครับ ส่วนเรื่องไม้สักเนื้อมันจะเบากว่า แต่ว่าปลวกมันไม่กินนะครับ ต่างกัน แต่ไม้พวกนี้ก็ถ้ามันมีแก่นมันก็จะไม่กินนะครับ อันนี้ราคาพันห้าแถมเลเซอร์นะครับ โปรนี้นะครับ เอ่อมีเลเซอร์ร้อยตัวนะฮะ แถมให้อยู่ ก็รีบสั่งแล้วกัน อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆไม้ประดู่ครับ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับพี่ น้ำหนักอยู่ที่สองกิโลกรัม ยาวโดยรวมเมตรสิบห้าน้ำหนักสองกิโลกรัม ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับ กำคอล่องนิ้ว เป็นไม้ประดู่ นะครับ ค่ายของผมจะมีหลายตัวหลายแบบหลายเลือกครับ แล้วก็ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่นะครับ เรียกว่าทรง A แล้วกัน ชอบทรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าทรงมือสอด มี A นะครับ ตัว B ทำไม่ทันนะครับ อยู่ระหว่างผลิตอยู่ ผมมีตัว C ครับ เป็นไม้เก่านะครับโดยปกติก็จะมีรูเป็นแบบเนี้ยนั่นพี่นะฮะ เป็นบางตัว โอเค เป็นว่าราคานี้ก็ถือว่าโปรถูกสุดตั้งแต่ทำมานะครับ อันนี้เป็นตัว C ตัว C นะครับ เอ่อ มีไม้ตาลก็มีในราคาเดียวกันนะครับ ไม้ตาลก็จะเป็นอย่างนี้ น้ำหนักอยู่ประมาณเบากว่านะครับ ไม้ตาลก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ ผมมีตัวกำคอล่องนิ้วนะครับ เอ่อ ไม้มะเกลือกำคอเรียบๆหมดเกลี้ยงนะครับทำไม่ทัน ตัวนี้ราคาพันเจ็ด น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลกรัมหนักกว่านะครับ ไม้มันก็เป็นไม้แข็งพอๆกัน แต่ว่าเรื่อง เอ่อ ศิลละอะไรต่างมันจะหนักกว่า มันจะตันกว่า ตัวนี้เป็นตัวทรงทรง A นะครับ ไม้มะเกลือพันเจ็ด ตัวนี้เป็นทรง B ครับ B ก็จะเรียวกว่าหน่อย นะครับเวลามันน้อยนะครับอาจจะประมาณนี้แหละแล้วก็ ตัวนี้เป็นทรงซีครับ เป็นไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือนิยมทำเป็นเครื่องดนตรีนะครับเพราะไม้มันจะไม่แตกไม่ลานไม่ร้าวนะครับ เนี่ยประมาณนี้อันนี้เป็นทรงทรงดีนะครับเป็นไม้มะเกลือ ส่วนใหญ่คนมีอายุเยอะๆเขาจะเอาตัวนี้เพราะมันเบากว่านะครับประมาณนี้ทรงนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งตัวนี้พันเจ็ด โลนี้แถมเลเซอร์นะครับมีลูกมียางครบพร้อมหมดนะครับตัวนี้เป็นไม้มะค่าแต้ตัวนี้พันเก้าตัวท็อปสุดกำลังทำมีหลายตัวนะครับส่งได้เลยตัวทรงนี้ สวยดีบางคนเอาไปประดับในร้านอาหารต่างๆสวยนะพี่เป็นงานถูกกฎหมายนะครับปืนหนังสติ๊ก ตัวนี้เป็นไม้ เอ่อชิงชันชิงชันหนักมาก สองจุดสาม กิโลกรัมนะครับตัวนี้พันเจ็ดนะครับ แล้วก็มีตัวพยุงตัวสุดท้ายท็อปหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้ ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำนะครับทรงเดียวกับตัวไม้ประดู่เจ้าเดียวกันทำช่างคนเดียวกันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่พันเก้าท็อปสุด ประดู่ก็จะมีออกทรงแดงๆก็มี นะครับสีแดงๆก็เป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ก็ได้ ตัวนี้ก็พันเก้านะครับสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับพี่นะฮะสต็อกนั่งอยู่ในบ้านมันก็มีโอเคขอบพระคุณครับ เดี๋ยวชุดยิงปลาก็มีเหมือนกันนะยิงปลาราคาก็วิ่งอยู่ประมาณพันเจ็ดนะครับ อันนี้อันนี้งานคร่าวๆให้ดูเวลายังทันอยู่ มีกำคอล่องนิ้วกับมีตัวกำคอเรียบๆนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดนะครับโอเคขอบพระคุณครับไปเลยนะเอาทาง ทางตรงนี้ก่อนฮะสีแดงๆนะฮะ นะครับ ไปหนึ่งเป้านะครับ ถ้าลูกปืนมันแม่นจริงๆก็โดยเฉลี่ยมันก็จะยิงถูกนะเพราะเป้าเล็กมากมันก็เหมือนกับระยะที่เราหวังผลหาอยู่หากินเรานั่นนะฮะ นะครับ สองแล้วนะครับ กว่าจะตั้งเป้าได้ <laughs> งอเหมือนกันนะฮะโอเคเอาลูกกันนะครับ สามเป้า ความแม่นนะครับมันขึ้นอยู่ที่เรื่องไกปืนนะครับแล้วก็เรื่องง่ามเรื่องยาง เอ่อเรื่องราง มีเรื่องตัวไหนอีกนะครับ แล้วก็เรื่องเลเซอร์ ก็สำคัญถ้าเลเซอร์มันไม่ดีเนี่ยมันจะก็แก๊กก็แก๊กมันคลอนนะครับอยู่หลายเรื่องมาก แล้วก็ เรื่องขากล้องขาเลเซอร์นะครับจะต้องนิ่งจะต้องแน่นจริง ถ้าเกิดมันติดตั้งไม่แน่นมันคลอนนะครับยิ่งง่ายก็ไม่โดนนะฮะลูกค้าเอามาให้ผมดูที่บ้านนะโอ้ยขากล้องมันดิ้นได้พี่ นะฮะ เนี่ยถ้าปืนแม่นนะครับเอ่อในการการหาอยู่หากินเนี่ยฮะบางทีมันจะไม่เสียเที่ยวนะเวลาเราออกจากบ้านนะผู้เนี่ยกำลังใจมันจะมาเองนะพี่นะครับ โอเคน่าจะ ทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบเป้านะครับเป็นเป้าก็คือลูกไข่ไก่นะครับ ลูกไข่ไก่เป็นตัวไข่ไก่ก็เป็น <laughs> เป็นพลาสติกนะครับนะ โอ้ นัดนี้ได้หลายตัวเลยนะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวไปดูมีโปรแน่ๆนะครับแล้วก็วันนี้คลิปนี้ผมเอาตัวสิ่งดีๆให้เลยนะครับสำหรับค่ายผมเลยล่ะพี่ ตัวนี้ติดกันนะครับ นะฮะ เอาอยากให้สิ่งดีๆแล้วก็ อยากให้คุณพี่เอาไปแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ไปหาอยู่หากินเอาไปไล่นะครับพี่มันจะสนุกนะพี่ ยิงถูกแล้วมันก็จะสนุกบางทียิงไปมันน่าเบื่อนะมันยิงไม่โดนนะฮะ อันนี้ก็น่าจะโดนทุกนัดทำไมโดนทุกนัดรู้ไหมพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวง่ามให้ชัดกันนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมได้อัปเดตก็คือ ถ้าเป็นเกมเขาเรียกว่าเลเวลนะพี่เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่องความแม่นมากขึ้นไปอีกเออพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ นัดนี้โดนนะแต่ว่าโดนเฉียวนะครับ โดนด้านข้างๆหน่อยนะ งอมแล้วล่ะผมเอง นะครับ แม่นดีแม่นดีพี่ โดยปกติสมัยแตะกอนหรือว่านับตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปนะครับที่ผมเคยยิงปืนหนังสติ๊กเนี่ยมันจะ ปืนที่มันไม่แม่นเลยนะฮะยิงระยะประมาณนี้นะครับมันจะ บางตัวออกเป็นศอกคุณพี่เอ้ย โอ้ เอ่อนัดนี้มือผมนะครับมือผมกระดกขึ้นนะครับ โทษมือตัวเองแล้วกันรู้เลยว่าจะยิงออกไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันงอม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่าทั้งงานเอ่อทำงานทั้งวันด้วยแล้วก็วิ่ง ติดตั้งอุปกรณ์อีกเหนื่อยนะ หมายถึงว่าติดตั้งก่อนที่จะรีวิวเนี่ยดึงปงดึงปืนนะเอามาประกอบ <laughs> งอมหมดแล้วแบตหมดแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเวลาถอนของ ช่างล่าแล้วนะครับโอเคเหลือสามเป้านะครับ เอาเป้ากลางนะครับตัวกลาง นะฮะจะได้รู้เลยว่ามันมันเป็นเป้าไหนกันแน่นะครับ เรื่องความแม่นคุณพี่ไม่ต้องไปดูที่อื่นแล้วนะครับเชื่อผมนะครับเพราะว่าผมทำเป็นเจ้าแรกปืนหนังสติ๊กตัวง่ามตัวนี้นะพี่ผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับสั่งตั้งแต่ง่ามที่ยัง เออไม่เป็นตัวตัวนี้ไม่เป็นตัวปืนเลยนะฮะแล้วก็สั่งเข้ามานะครับ สั่งเข้ามาแล้วก็เออหาเหล็กหาร้านไปเทียบอะไรต่างๆนะครับเอามาประกอบตั้งแต่ไกปืนอะไรต่างๆนะฮะ ประมาณนี้ถือว่าแม่นมากพี่นะฮะเสร็จแล้วได้ชุดนี้เข้าไปเลยคุณพี่ไม่ต้องนั่งทำเองนะครับ นะครับโอเค ถือว่าถือว่าแม่นมาก